สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาใช้งาน Inkscape ตัวฟรีเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดสอง ค่ะ แล้วทีนี้ตัวนี้นะ เราก็ก็จะทำการ setting ให้ดู อันนี้นะคะ ก็หน้าตาเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะสำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดสอง เราทำการเปิดเปิดกล่องนี้ตลอดเวลานะคะ เนี่ย เราคลิกข้างล่างไว้ที่กล่อง checkbox ว่า show this every time นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไป setting quick setup นะคะ ทางด้านซ้ายมือด้านบน นี่ตรงนี้ อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะเลือกนี่นะ คีย์บอร์ดตรงกลางให้เป็น Adobe Illustrator ได้นะ แล้วก็มีแบบอื่นด้วยนะคะเราก็ใช้แบบ Illust นี่อ่ะเสร็จแล้ว Canvas เราเลือก Default นะคะ นี่นะ มาดูกันนี่มีอะไรบ้างนะ พื้นหลังเราก็เอา Default ไปนะคะ ส่วนตัวเครื่องมือตรงนี้นี่จะเลือก Colorful นะคะ มันก็จะเป็นเครื่องมือที่มีสีนะ ถ้าเลือก Grayscale ก็เป็นเครื่องมือเป็นสีเทานะคะ แล้วก็เป็น Dark Theme นะ แล้วก็ขาวนะคะ เออ เราเลือกขาว เนี่ย Colorful มันจะออกมาแบบเนี้ย สีชมพู มีสีสันนะคะ เดี๋ยวดูให้ดูสี gray ก่อน เนี่ย สี gray ก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราเลือก Colorful นะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ทำการเซฟอ่าไปที่ time to draw นะ อันที่สามนะคะ ทางซ้ายมือตรงนี้จะเป็นพวกเทมเพลตในแต่ละแบบนะคะ ก็ลองดูได้นะคะ คลิกดู เราจะ new document เองนะคะนะ แล้วก็กระดาษหรือว่า artboard หรือว่า document เนี่ย มันก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้นะคะเครื่องมือนี่เห็นไหมทางด้านซ้ายมือนะ ก็จะเป็นสีสันแบบนี้นะคะ พวกที่ใช้วาดใช้สำหรับเขียนเนาะหน้าตาแบบนี้ ทางด้านขวามือมานี่ไล่มาขวามือเลยก็จะมีหน้าต่างอ่าเลื่อนได้ซ้ายขวาแบบนี้ ก็จะมีพวกหน้าต่างของ layer แล้วก็อันนี้จะเป็น adjust พวกจัดกึ่งกลางตัวอักษร element ต่างๆนะคะ คราวนี้ในการทำงานแป้นคีย์บอร์ดเราสามารถที่จะซูมเหมือนกับการใช้ Illust เลยก็คือแป้น Control กับตัวลบ Control กับบวกนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เราจะกด Control ค้างไว้แล้วก็ลบนะคะ ก็จะเป็นการย่อเนาะ อ่า ไม่ใช่ย่อสิเขาเรียกว่า zoom out อ่าถ้า zoom in นะคะ ก็ Control กดบวกนะ แบบนี้นะคะ Control ค้างไว้แล้วก็กดลบ Control ค้างไว้กดบวก อ่า เพราะว่าเวอร์ชันก่อนๆนั้นน่ะ ไม่มีไม่สามารถเลือกได้ว่าจะให้ใช้คีย์บอร์ดอะไรเนาะ เวลาที่จะ zoom out ก็คือใช้เมาส์กับตัวลบนะ มันก็ลำบากนะหงุดหงิดนะคะ คราวนี้พอมาเวอร์ชันนี้แล้วรู้สึก เออ ใช้งานแบบ Illust ได้ด้วยนะให้เลือกการใช้แป้นได้ดีอะชอบ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ